สวัสดีครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็เป็นคลิปวิดีโอที่มาพูดถึงกระบวนการผลิต ธุรกิจผลิตสินค้านะครับ ซึ่งเป็นภาชนะใส่ของเป็นกล่องโฟม เป็นถาด ต่างๆนะฮะที่เราเอาไว้ใช้ใส่ของเนี่ยนะครับ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากเม็ดพลาสติกนะครับ มีประเด็นอยู่ด้วยกันสี่ประเด็นนะครับ ที่ผมจะ พูดให้ฟังก่อนก่อนที่จะไปดูคลิปวิดีโอนี้นะครับ ประเด็นที่หนึ่งก็คือว่าในธุรกิจนี้เนี่ย มีสองระบบการผลิตก็คือมีทั้งระบบต้นทุนงานสั่งทำก็คือผลิตสินค้าตามที่ลูกค้าสั่ง แล้วก็มีทั้งระบบต้นทุนช่วงการผลิตนะครับ มีสองระบบนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า ในบริษัทของเขานั้นสัดส่วนของต้นทุนงานสั่งทำกับต้นทุนช่วงนั้น มันเป็นสัดส่วน ใดมากน้อยกว่ากันนะครับ ประเด็นที่สองก็คือ ในคลิปนี้ก็มีนักศึกษาพูดขึ้นมานะครับว่า วัตถุดิบทางอ้อมได้แก่ถุง และกล่องลังที่ไว้ใส่ บรรจุหีบห่อนะครับ ซึ่ง ถ้าเกิดตามที่ผมเคยสอนไปเนี่ยนะครับไอ้พวกภาชนะใส่ของต่างๆเนี่ยนะครับ หรือแพคเกจจิ้งเนี่ยผมก็จะบอกว่า ถ้ามันสามารถ ตรวจนับได้ว่าในหนึ่งผลิตภัณฑ์ต้องใช้ วัตถุดิบนี้เท่าไหร่เท่าไหร่ และมันสามารถตรวจนับได้ง่ายนะทราบต้นทุนอย่างชัดเจนเนี่ย ก็ต้องถือเป็นวัตถุดิบทางตรงนะครับ แต่ว่าในโรงงานอุตสาหกรรมที่นักศึกษาเข้าไปดูเนี่ย นักศึกษาบอกว่าทั้งถุงและกล่องลังที่ใส่บรรจุหีบห่อเนี่ยถือเป็นวัตถุดิบทางอ้อม ก็ไม่ผิดอะไรนะครับ ก็แล้วแต่ว่าจะจัดให้มันเป็นทางตรงหรือทางอ้อมเท่านั้นเองนะครับ ประเด็นที่สามก็คือ นักศึกษาพูดถึงค่าแรงงานนะครับ ซึ่งค่าแรงงานน่ะเราแบ่งเป็นสองประเภท คือค่าแรงงานทางตรงกับค่าแรงงานทางอ้อมนะฮะ จะเห็นว่าสัดส่วนของค่าแรงงานทางตรงจะมีมากกว่าค่าแรงงานทางอ้อม ก็แน่นอนครับ กระบวนการผลิต ต้นทุนแรงงานหลักก็คือแรงงานทางตรงในฝ่ายผลิตนั่นเองนะครับ และเขาก็บอกว่าค่าใช้จ่ายในการผลิตจะผันแปรตามปริมาณการผลิต ข้อสี่นะครับ ในบริษัทแห่งนี้เนี่ยนักศึกษาบอกว่า ของเสียที่เกิดขึ้นเนี่ยจะไม่เอาออกจากโรงงานหรือเอาออกจากบริษัทเลย ก็คือโรงงานเนี้ยอาจจะมีของเสียเกิดขึ้น แต่ของเสียที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะเอาเข้าสู่กระบวนการผลิตใหม่อีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นก็หมายความว่าจะไม่มีของเสียที่หลุดออกไปจากนอกโรงงานเลย คือที่เราเรียนกันเนี่ยเราอาจจะบอกว่ามีของเสียของเสียนั้นอาจจะไปขายแล้วได้ราคาน้อย หรือมีเศษวัตถุดิบเอาไปขายได้ราคาน้อยนะครับ แต่ว่าในโรงงานแห่งนี้เนี่ย ของเสียที่เกิดขึ้นเขาเอามารีไซเคิลใหม่กลับเข้าไปในกระบวนการผลิต และออกมาเป็นผลิตภัณฑ์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอนี้กันนะครับ
วันนี้เรามาทำอะไรกันน่ะ บอกหน่อยสิ
หืม หืมอันนี้อะไรโฟมเพื่อนๆดูไหมว่าโฟมทำมาจากอะไร
ทำมาจากอะไรอะบอกหน่อยบอกหน่อย
วันนี้เรามาถึงบริษัท พี พี Packaging แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าที่บริษัทนี้เขาผลิตโฟม แล้วก็พลาสติกอย่างนี้กันยังไง เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูข้างในกันนะคะตามมาตามมา
ตามมาตาม นี่เราก็มาถึงตัวอย่างเกี่ยวกับบริษัทนี้ที่ได้ผลิตทั้งโฟมแล้วก็พลาสติกที่ถืออยู่นะคะ
จากตัวอย่างที่ดูกันไปเป็นเป็นพลาสติกที่และโฟมที่บริษัทนี้ผลิตใช่ไหมคะ อันนี้จะเป็นเม็ด พี เอส นะคะ ซึ่งผลิตออกมาเป็นโฟม ตัวนี้ก็จะเป็น พี พี ออกมาเป็นกระปุกอย่างนี้นะคะ ที่เรารู้จักกัน แล้วก็สุดท้ายค่ะ เพชรเป็นพลาสติกใส แล้วก็ขวดน้ำที่เราเคยเห็นกัน แล้วเพื่อนๆคงสงสัยว่าโฟมรีไซเคิลได้หรือไม่ โฟมสาโฟมสามารถรีไซเคิลได้นะคะ และหลังจากที่โฟมรีไซเคิลแล้วเราจะนำมาทำเป็นกล่องดินสอ อันนี้เป็นกล่องดินสอที่ทำจากเม็ดพลาสติกจริงๆนะคะ นะคะคือผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการรีไซเคิล หลังจากที่รีไซเคิลแล้วเราก็จะมาทำเป็นกล่องดินสอเพื่อที่จะนำไปแจกเด็กๆนะคะ ค่ะต่อไปเรามาดูผลิตภัณฑ์ของโฟมกันนะคะ ว่ามีชนิดใดบ้าง อันแรกก็จะเป็นตัวใส่อาหารนะคะ มีหลายไซส์หลายขนาดแล้วก็จะเป็นทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นถาดใส่เนื้อหมูอะไรอย่างนี้ตามที่เห็นในโลตัสอะไรอย่างนี้แล้วก็จะเป็นทั่วไปนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็น จานที่มีแบบว่าหลากหลายสีสันนะคะ แล้วแต่ตามที่บริษัทต่างๆสั่งมานะคะ ตาม request ของลูกค้า ค่ะก็จะเป็นถาดหลายแบบค่ะ มีมีขนาดนี้มีหลายช่องใส่อาหารได้หลายช่องมาก นี่ก็จะเป็นถ้วยโฟมใส่แข็งใส่น้ำแข็งใสนะคะ ที่เราเคยกินกัน ค่ะแล้วที่บริษัทนี้ก็ยังผลิตช้อนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาถึงบริษัท พี พี Packaging แล้วนะคะ มาถึงบริษัทเราก็มาเจอบริษัทเป็นเจ้าของบริษัทนะคะ ก็คือคุณชัยณรงค์เทียนชัยกุลค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณที่ให้ความร่วมมือเราด้วยนะคะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่ในบริษัท พี พี Packaging จำกัดค่ะ ซึ่งเป็นบริษัทที่ผลิตพลาสติกและผลิตภัณฑ์บรรจุอาหารค่ะ เช่น ถาด จาน หรือกล่องเป็นต้นค่ะ แล้วตอนนี้ค่ะเราก็อยู่กับพี่พรพิพัฒน์เทียนชัยกุลค่ะ พี่คะสวัสดีค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะพี่เขาจะเป็นผู้มาให้ความรู้กับเราค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ขอถามพี่คร่าวๆก่อนว่าบริษัท พี พี Packaging จำกัดอะค่ะ เป็นบริษัทที่มีรูปแบบมีรูปแบบการผลิตแบบไหนคะ เป็นแบบช่วงทุนต้นการผลิตหรือว่างานสั่งทำคะ
เอ่อบริษัท พี พี Pack เนี่ยเรามี การผลิตทั้งสองแบบนะครับ มีทั้งเอ่อดูแลสต็อกให้แล้วก็เอ่อ สั่งทำ โดยแบ่งสัดส่วนอยู่ที่การดูแลสต็อกให้เนี่ยอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็สั่งทำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
แล้ววัตถุดิบหลักๆที่เราใช้ในการผลิตคืออะไรคะพี่
เอ่อบริษัทเราเนื่องจากเรามี มีมีสินค้าหลายอย่างนะครับ อย่างน้องน่าจะโฟกัสไปที่ตัวโฟมนะครับ ตัวโฟมตัวเนี้ยวัตถุดิบหลักก็คือ พี เอส โฟม พี เอส นะครับ ซึ่งจะมี วัตถุดิบหลักก็จะมี พี เอส ใหม่ แล้วก็มีเม็ด อาร์ พี เอส แล้วก็มีเอ่อ Master Batch ครับแล้วก็มีแผ่นสีแล้วก็มีบิวเทนครับ
เนี่ยค่ะมีด้วยกันทั้งหมดกี่แผนกคะ
อ่าเราจะมีแผนกครับแผนกที่หนึ่งก็คือแผนกชีตนะครับแผนกที่สองคือแผนกขึ้นรูป แผนกที่สามคือแผนกตัด แผนกที่สี่คือแผนกคัดแยกและบรรจุนะครับ แผนกที่ห้าเป็นแผนกรีไซเคิล แผนกที่หกเป็นแผนก จัดเก็บนะครับ รวมๆก็จะมีประมาณหกแผนกนะครับ ที่แผนก ผลิตโดยตรงนะครับ
ค่ะแล้วนี่ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆนะคะสำหรับ แผนกผลิตในบริษัทนะคะ ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่พรพิพัฒน์เพียรชัยกุลมากนะคะ
ค่ะสำหรับวัตถุดิบทางตรงที่ใช้ในกระบวนการผลิตนะคะ หนึ่ง เม็ด พี เอส ใช้ในปริมาณ สี่ร้อยยี่สิบ ตันต่อเดือนค่ะสำหรับเม็ด อาร์ พี เอส ใช้ในปริมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ตันต่อเดือนค่ะสำหรับเมสเตอร์บีทที่เป็นแป้งนะคะ ใช้ในปริมาณ สี่ ตันต่อเดือนค่ะสำหรับลิควิดบิวเทนนะคะ ใช้ในปริมาณ สามสิบเอ็ด ตันต่อเดือนค่ะ และเมสเตอร์บีทที่เป็นสีเนี่ยจะขึ้นอยู่กับปริมาณของการผลิตค่ะ ส่วนวัตถุดิบทางอ้อมนะคะ ก็คือถุงและกล่องลังที่ใช้ในการบรรจุหีบห่อค่ะ
ค่ะ ส่วนค่าแรงงานทางตรงต่อเดือนนะคะ จะอยู่ที่ สองล้านเจ็ดแสนสามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ส่วนค่าแรงงานทางอ้อมต่อเดือนนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสน บาทค่ะ ส่วนค่าใช้จ่ายในการผลิตนะคะ จะแปรผันตามกำลังการผลิตค่ะ ส่วนต้นทุนในการรีไซเคิลนะคะ จะขึ้นอยู่กับราคาท้องตลาดค่ะ การผลิตนะคะ จะมีของเสียเกิดขึ้นคิดเป็น สามสิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยเศษโฟมที่ได้จากการผลิตนะคะ เกิดขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และในกระบวนการผลิตชีทนะคะ เราจะตั้งเป้าหมายไว้ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ และกระบวนการขึ้นรูปคือ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนของเสียที่ได้นะคะ เราจะนำไปผลิตใหม่ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดการปนเปื้อนอะไรอย่างนี้ เราจะนำไปขายค่ะ หรือว่าทำเป็นกล่องดินสออย่างนี้ค่ะ ไปแจกค่ะ
นี่เป็นของเสียของทางโรงงานนะคะ ซึ่งจะเอาไปรีไซเคิลต่อค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็น พอรีไซเคิลแล้วเนี่ยก็จะได้ออกเป็นเม็ดพลาสติก แล้วเม็ดพลาสติกเนี่ยก็เอาไปผ่านกระบวนการผลิตอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งของบริษัทเนี่ยเขาจะไม่มีของเสียที่หลุดออกจากโรงงานเลย เพราะว่าของเสียทั้งหมดเนี่ยเขาก็จะเอานำไปรีไซเคิลและเอามาผลิตใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ เราต้องขอขอบคุณคุณชัยณรงค์เทียนชัยกุลกรรมการผู้จัดการบริษัท พี พี Packaging จำกัด ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ และและขอขอบคุณคุณพรพิพัฒน์เทียนชัยกุลผู้จัดการฝ่ายการผลิตที่ให้ความรู้กับเราในวันนี้